โอเค
อะไรพวก
ไม่มีอะไรมากอันนี้ผมมาแค่มาอัดตอนที่ผมว่างมากแล้วเพื่อนมันแชร์หน้าจอให้ผมก็เลยอิตาสะอัดแม่งเลยแล้วกันแล้วปล่อยให้มันเล่นไปผมจะกินข้าว
อ๋อโอเคฟุกมา
เอ้ยมนต์ดำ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 
มันตำมันตำเดี๋ยวฟุก
มนต์ดำมนต์ดำ
เอลแม่ง
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ปลาทองโชว์เลย
ไม่ไหวไว้ ประตูโชว์เลยต้อง ไอ้เหี้ยรถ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 
เอามนต์ดำมนต์ดำเอามนต์ดำหูมนต์ดำหู
อืมแล้วแม่งกูแล้วแม่งกูเพิ่มเลือดสู้ไงมาดิ
ไอ้เหี้ยปิดประตูก้อนเนี่ยมนต์ดำไป
นี่แข็ง แข็งแกร่งจริงเลยซูชิเนี่ย
อืมยังไม่ค่อยจัดเลยหมดน้ำอ่ะ
เอา
เออให้ลุมเลยอ่ะ
อืมพอได้ใกล้กองไฟแล้วเลือดรู้เปล่าว่าเริ่มเพิ่มพอดีครับ
เอองั้นระหว่างนี้ไปต้มมาม่ากินแล้วกันพวกมึงก็เล่นกันไปก่อนแล้วกัน
เอา มัน เนี่ยพวก บ้านรีโนเวทไหม เออมึงจะเข้าออกทางไหนก็ได้
เป็นความที่ดีมากเลย
เป็นไงบอกแล้ว พี่กูไอ้เหี้ยนี่เอาข้างในบ้านนะ ขอไม้ขอไม้ขอไม้ อ่าเจ๊แม่ดีมาก
กูต้องการ หิน
เจ๊แม่กูข้ามมาในงานวะเย้ย
ไม่หมดเลยนะ ก็มีทำลายทิ้งแล้วก็เอาไป ให้ไฟ แล้วสุกว่า เออ
เฮ้ยนี่สินะประตูบ้านอะ แล้วเราจะมีบ้านไปทำไมวะในเมื่อเราก็มีประตูบ้านให้เข้าออกอะ
มาของเตา
อะไรวะมึงจับว่าวาเหรอ มันเสียออกตรงที่
อะไรมนต์ดำ แล้วแม่กูเห็นมนต์ดำอยู่ข้างนอก
ที่นะกูยังไม่เปิดประตูให้มันเข้ามามาไม่ได้ดิไอ้กาก โอเคเดี๋ยวกูเชิญก่อน เป็นเข้ามาเลย มัน damage เอาตายห่าเลย
ถ้าเป็นอะไรก็พวกของพวกเราไอ้แม่มดไม่ต้องใช้อะไรแรกก่อน ไม่ว่าไม่มีดี คนนกก็ต้องใช้คนนก คนนกก็มีอันเดียวเอง
เออจริงก็เป็นเสียบนนี้
ต้องตัดมีใช้สีขนนก
แต่กูเล่นแบบนี้ไปได้ยังวะ
ไม่รู้มันยาอ่อนดีกูชอบ
เออแม่งมายากตั้งแต่เราพังบ้านแล้วเอ้า บ้านมันเข้าไปยากตั้งแต่เราพังบ้านแล้วอะ
ใช่ เราก็ยังต่อมาคือมึงเอาประตูวางรอบบ้านทำไมทำไมก็ไม่รู้อะ
แล้วก็เป็นมันเป็นการ เป็น แบบนี้ นึกตากระสุนอ่ะ
จ้าทิ้งจ้าอย่าหนีพี่เลย โอ้มันทำมาโคตรลึกอะ แบบลงมาก็เสร็จแล้วอะ
ใช่ อาจจะไม่ได้ตอนนี้กูโอพีจัดเลย ครับ
เออกูเจอชุดปฐมพยาบาลขนาดเล็ก
จาก
ไม่เกินตัดไม่ได้อะ ไม่เห็นจะรับรู้ซีเครตตรงไหนเลย
เออจะเป็นบรรยากาศแบบตั้งบ้านที่อบอุ่นเลย
ปกติเกฝันหรือเปล่านะ
โอเคฟุกกูซับแล้ว
คนถ้ารูปลงสตอรี่นะ เราจะเรียกว่า อะไรเนี่ย
แย่ไม่กี้กูนึกคือใจกูเก็บไม้กูเกือบไปเปิดประตูละ
กูเดินมานั่งกูเนี่ย ใช่ไหมกูเดินโคตรลึกเลยคุณ
แม่งมืดแล้ว
กูไม่รู้กูคืนนี้กูไม่น่ารอดว่ะ
มีคนวิ่งมานะ
แต่ฉันไม่รอดแล้ว กูอยู่โซนในห้องเปล่าวะนะ
โอ้ยทำไมไม่ทำไมคุณแม่
เฮ้ยกูเจอเกย์ร้ายมาดิ ดิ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  ดิ มาดิ มาดิดิ ดิดิดิ
มึงต้องไม่เชื่อแน่กูเจออะไร
ไม่ความไม่ความข้ามไม่ได้หมดเลย กูไม่รู้กูเจอตัวอะไรน้ำสีแดงแล้วกูฆ่ามันได้แล้ว
ไม่รู้แต่มึงต้องไม่เชื่อแน่กูเจออะไรมึงจะกลับมาบ้านนะ
ชอบมากเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มึงนี่นะมึงนี่ทางนี้มึงเข้าบ้านมาดิมึงไง
ไอ้กูจะตาย ตายแล้ว
มึงตายแล้ว
เออกูตายแล้ว
มึงดูกูปะมึงได้ดูกูปะ
อืม ไปเป็นวิญญาณ
เดินมาในบ้านวะ
อืมแต่มันบอกมันสามารถฟื้นคืนชีพกูได้อะ
แต่มึงอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้ ฟื้นคืนชีพโดยใช้หนังสือแห่งความตาย
ฮะ ครับแล้วแม่ดา
กูกลายเป็นวิญญาณแล้วคุณ ใช่ไหมกูลงบ้าน
น่าก็ดูความคืบหน้าหน่อยดิไปกันยังไงแล้วเนี่ย <laughs> แล้วมันมอกยงมันมอกลงกันวะ
ตาย
ทำไมมอกลงกันวะ
กูตายแล้ว
อ้าวมึงตายแล้วเหรอ
อืมใช่ถ้ากูเดินเล่นในป่าแล้วกูลงแล้วมันมืดพอดีกูเลยตายอะ
อ๋ออย่าบอกว่าเจอลูกคุณยายแกนนี่กัดตายอ่ะ
ใช่ไม่แค่ตัวใหญ่แล้วนี่ไงกูเจออะไรกับคุณ
อ่ากูกำลังจะตาย
เจอในร่างวิญญาณ
อ่ะ
กูไปทางไหนวะ
แม่กูตามที่ชีวิตกูตามที่ชีวิต
มึงไปทางไหนมึงไปทางไหนมึงไปทางไหน
อืมถ้ามึงฟื้นชีพกูได้
กูไม่มีไม่คิดดีไอ้เหี้ยมึงเอาไปแล้วอะ
เฮ้ย อ้าวตายแล้วห้องที่เจ้าห้องเก่าอยู่คือหายด้วยเหรอวะ
อืมถ้ามึงมีหนังสือแห่งความตายแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็ช่วยไม่ได้นะ
อ้าวแม่งยุกยากอีกอะชุบไม่ได้ก็ไปเป็นพี่
อืมน่าจะ พอเราตายแล้วมาเขียนบอกอยู่ต้องใช้หนังสือแห่งความตายอะ
อืมพี่ซูชิเหรอ <laughs> พี่ซูชิ
แม่งกูตามที่ชีวิต
<laughs> อืมวิญญาณทวงหนี้อะ อืมไม่เห็นยานวิญญาณทวงหนี้ยังไงเลย
มึงพอลองเดินว่ากูเดินภาพมึงแล้วมึงตัวเย็นจะเยี่ยวแตกนะ
<laughs> เย็น
แต่ก็ตกวะ
ก็หาไม่เจอหรอกมันจะแม่กูท้าเลย
อืม ท้าอะไรวะมันท้าอะไรมันวะ
เออโยไม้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 
ตายก็ตายก็ตายก็ตายเลย
มึงทำอะไรคุณโยไม้นั่นน่ะ
คุณฆ่ามันคุณฆ่ามันอาหาร แล้วทำไมมึงเลือกครึ่งรอดไม่ความว่าไงวะ
ไม่มันตาย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปดู replay ในคลิปได้
เอ้า
อืม
เอาตอนนี้เรามาถึง
อืมแล้วว่ามึงควรมาดู
ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วอะ
replay ในคลิปหน้าว่าแล้วเพราะว่ากูสู้กับไอ้ดำยังดูเดือดเลย
กูตอนนี้กูกำลังสู้กับโยมาอยู่
คือวิญญาณตามติด ชีวิต
วิญญาณตามติด วิญญาณทวงนี้
ไม่ เปียเปียว่ายังไง
แล้ว
แต่แม่งกูพูดมาบนร่างกายเลย
ไม่รู้กูมีคำถามคือตอนแรกบ้านมันไปสภาพนี้ไหมหรือว่ามันมีครบทุกอย่างแล้วพุ่งไปทุบออกหมดเลย โอเค
มานะ
โอเคไม่มีคำตอบให้สำหรับการห้ามครั้งนี้
อืม อืม อืม
มึงคนมึงห้าไปไหนแล้ววะเนี่ย
วิ่ง กูเข้าในป่า ไอ้บลูเบอร์รี่ นี่ตอนนี้กูเป็นโชโชโชละกูเก็บของป่ากินอยู่
อืม แต่ระวังบุรีนั้นโดนไอ้ดำเยี่ยวใส่ไปแล้วนะ
ไอ้ยา
แย่ว
ฉันเป็นการสำรวจที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินว่าไหม
ไม่รู้กูตามร่างมึงอยู่
อ่ามืดแล้ว
ทำไมกูมองเห็นทะลุปุ๊โป้งเลยอะ
ตอนนี้ฟูรินะเรื่องคือแค่ครึ่งรอดโดนตีไปกี่ก็ตายตอนเนี้ย
อืมยังไม่รู้กูมึงไม่ได้มึงอย่าเอาประตูมาสร้างเป็นกำแพงทำไม
มึงรู้ว่ากูรอดได้เพราะกูรอดได้เพราะประตูเลยนะไอ้เหี้ยแม่งพังประตูไม่ได้อะ ประตูใหญ่อะ
เพื่อมันเคาะ มันจะได้เคาะ
เนี่ยกูถ่ายรูปมาอยู่กูต้องมาเชียร์แน่
อืมแม่งกูไม่เชื่อ
แม้แต่กูถ่ายรูปเอาไว้อะใช่เปล่า
เอามึงควรส่งรูปมาให้กูนานแล้วว่าทำปก
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งพังหลังคาไปครึ่งนึงเลยอะ
เออ
ใช่แล้วก็โยนบนหลังคาไงแต่ก็ขึ้นไม่ได้
แต่ว่ามีบางสิ่งขึ้นได้อะ
ไอ้เหี้ยกูมองร่างโปร่งใส
อืมนั่นตรงนั้นแหละคุณตรงนั้นตรงที่มองเมื่อกี้เลยนั่นตรงนั้นแหละ
นี่กูมองร่างโปร่งใส ไอ้พวกนี้เชยอยู่เฉยอยู่เฉยกูจะแคปกูจะแคปกูจะแคปแล้ว
อืม มีล้าง
นี่ทำไมมึงมองไม่รู้หรอก
ล้าง เอาแม่งพี่มาให้ได้อะพี่เขินอาย
กูจะแคป เอาวะเลย
เริ่มอะไรก็
เออ จะเป็นการตัวรอดที่สนุกเหลือเกิน
กันแล้ว
จำไว้ถ้าเกิดคุณลงป้าให้เอาประตูมันทำเป็นกำแพง
อืม
อ่าฮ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 ่า
อืมจ้างตอนนี้กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเพราะว่ากูเป็นพี่ กูเดินเล่นในป่าดีกว่า
อืมลองดูสำรวจดีเพื่อเจออะไรฮาๆทำให้คุณสามารถสู้กับไอ้นั้นได้
อ่า เอ้ยฟุกคนมาหาคุณนะเว้ยก่อนที่กูจะไม่มีโอกาสลำลามึง
<laughs> แม่งตายไปแล้วมันจะทำลายอะไรวะ
ล้ำลาอะไรแม่งล้ำลาอะไรแม่ง รู้ว่าตอนนี้กูโล่งแล้วเนี่ย
เพราะตอนนี้กูกำลังเป็นเพื่อน โอดิน
โอดินเยอะเลยแม่งพี่ลงป้าไอ้สัส
ที่กำลัง กูกำลังเป็นแบบโอดิน
ที่ลงมาให้ยัวไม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 ้
ไอ้เหี้ยกูกำลังบอกเลยกูเป็นแบบโอดินที่กำลังจะอันนี้ แล้วก็ตกอ่ะ
อืมเพิ่มเสียงเลยไม่ได้ยิน
นี่ไหนวะมึงอยู่ไหนกันวะ มึงอยู่ไหน
ไอ้เนี่ย เต็นท์พัง
เต็นท์อะไรวะนั่น
มึงอยู่ไหนเนี่ย แต่ไม่หมดอ่ะ
อืมกูบอกไปให้ว่ากูอยู่ตรงที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะเชื่อกูเปล่า
แม่งใหญ่ทุกต้นเลยนี่วะ
มาเลยกว่า
แม่งก็ใหญ่ทุกต้นนี่วะฟุก นี่แม่งก็ใหญ่ทุกต้นเนี่ย
บ้าน มึงรู้ป่ะหลังจากที่กูพูดโอดินเสร็จแล้วแม่งกูก็ล้มตายบนหลังคาเลยอะ
ไม่รู้แต่ไอ้ฟุกแม่งเป็นพี่ลงป่าไอ้เหี้ย
อ่ายังจะไม่เชื่อกูแต่กูส่งให้ดูเลย
อืมพี่ลงป่าไอ้สัส
กูลืมอะไรของกูเนี่ย
ไอ้พวกกูออกแล้วนะเว้ยพวกกูตาย
อืม
ตายยังไงกูส่งมึง
เออเดี๋ยว กูเล่นต่อไปนึง
อ๋อตายกันแล้วเออ หมดแล้วเออ
เปล่าใช่เปล่า
กูเชื่อนะเพราะกูเห็นเขาว่ากลับล็อบบี้อะ
โอดิน อย่าไปเชื่อ
เอ้ยกลับล็อบบี้ดีกว่า
มึงน่าจะต้องเล่นให้ผ่านในเมื่อกี้ก่อนมั้งถึงจะปลดล็อกในแม่ได้อะ
แม่แม่ แม่แม่
เย้ยเจอ full gameplay เข้าไป
แม่แม่
โอ้ในแม่ยาเสร็จเอานะครับ
ยังไงจะเล่นต่อเปล่า
ตอนนี้หมดอะ แต่คนนี้เซ็กซี่มากเบิร์ดนะ
ไหนวะ
ว้า
แม่แม่กูถ่ายรูปโปสเตอร์เลย
ไอ้แม่กูถ่ายรูปคู่เลยเฮีย
บนไหลเดี๋ยวกูเอารูปที่ถ่ายเป็นปก
กูถ่ายรูปโปสเตอร์ให้เลย
เออนี่นะปกดีเอามาไล่ถ่ายดิเอาไปเลย
เลย
เป็นปกที่ดีจริง
อืม เมื่อไรเราจะได้เล่น
เอามาดิ
เจ๋วจัดเลยวะ แล้วกูเห็นไอ้ฟูมันยืนนิ่งไม่พอไงวะ
ไม่เราจะได้เล่น
ไม่พอไงวะ
เข้ามาดิ ไปกูจะหมดแล้วกูหมดใจ
โอ้โหว่าไง
อ๋อถ้างั้นก็รู้เปล่าว่าต้องพูดสิ่งที่เบเกอร์เขาชอบพูดกันนะ ตัดจบ